You
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, birthday to you.
วันนี้วันเปิดคุณปู
Happy birthday to you.
่ อลิชาอวยพรให้ปู่สิคะ
Happy birthday to you.
อ่า
Happy birthday to you. ไอ้เปา
เอาอันนี้เป่าเร็วเป่า
ช่วยคุณปู่เป่าหน่อยเร็วเป่าผู้แล้ว
เป่าหนึ่งสองสาม สุขสันต์วันเกิ
ย่าอีกแล้วย่าอีกแล้ว
ดความเจ็บจะได้ความไข้จะมี
เอาให้ปู่ช่วยอลิสเป่ากัน
สุขีสุขเอา เอาเป่าให้
เอาเลยเอาเลย
พาเดินรอบหนองมาจากหมดแล้ว เอาเอ
เฮ้ตบมือ้ไอ้ตบมือโอ้ ขอบใจมาก
เอ้ยยิ้มหวานด้วยเออ
เก่งจังเลย เก่งเก่งจังเลยเอ้ยแหละไม่อยากไป